เขาทำอะไรอยู่เอ่ย ครับก่อนอื่นก็ทักทายสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ ช่องพลานไพ Channel ครับผม
ค่ะ
ครับมีโอกาสได้เดินทางมาปกติก็ จะทำคลิปเกี่ยวกับช้างอยู่แล้ว
ค่ะยินดีเลยค่ะ
นะครับ ครับ ทีนี้มีข้อมูลทางหน้าสื่อเนาะบอกว่า ช้างพังจามจุรี
พังจามจุรีนะคะเป็น
ครับ
เพศเมียอายุ36ปีนะคะ
ครับผม
เคยมี ท้องมาแล้วคลอดมาแล้ว4เชือกนะคะ 4เชือกอันนี้เนี่ยลักษณะของท้องที่5แล้วค่ะท้องที่5แล้วนะคะ
ครับ ครับ อ๋อ
แต่เราไม่ทราบนะคะว่าเป็นแฝดเรารู้ว่าเขา
ครับ
ท้องปกติท้องปกติของสัตว์นะคะเรารู้พอจะรู้กำหนดคลอดด้วย อาทิตย์นี้ใกล้คลอดแล้วเพราะลักษณะการเตือนเขาจะบอก
ครับ
เขาจะร้องแล้วจะมีเมือกไหลอะไรเงี้ยก็จะกระวนกระวายอะค่ะ
อ๋อ ครับผม
คุณหมอเขาก็จะดูแลใกล้ชิดนิดนึงค่ะ
อ๋อครับผม ในวันที่คลอดนี่รู้สึกว่าจะคลอดง่ายไหมครับผม
คลอดเนี่ยนะคะตอน3 ทุ่มเนี่ย คลอดมาปกติเลย1เชือก
ครับ
อ๋อก็โอเคแล้วค่ะประคองกันใช้ผ้าขาวม้าประคองกันคุณหมอก็ดูแล
ครับ
พออีก18 นาทีเราก็นึกว่ารกเขาเบ่ง พวดมาพวดปุ๊บ คือทุกคนก็ตกใจนึกว่ารก
ครับ
ใช่ไหมคะที่ไหนได้คือคนนึงก็บอกว่านั่นลูกช้างพอลูกช้างพวกตัวแม่เขาคงตกใจ
โอ้ครับผม
แล้วเจ็บตกใจแล้วตัวอะไรเขาก็แบบ จะกด
ครับ
คือตกใจความตกใจและเจ็บด้วยจะกดนะจะทับจะขยี้
อ๋อ
ควานของเราก็ประมาณ10 คนก็ช่วยกันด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 ัน
อ๋อ ครับผม
และอีกคนหนึ่งก็พยายามเตะ
ครับ
เอาลูกช้างออกไป
คือพยายามคือเตะพยายามดึงออกมา
ใช่ดึงเพราะแม่เขากดแรงช้างนะคะต้องเข้าใจว่าแรงช้างแม่เขาก็เลยกดพอกดเสร็จแล้วควานไม่รู้จะทำไงควานฮีโร่เลยนะคะเขาเอาเท้าปัด
อ๋อ ครับ ครับ
และคนข้างนอกก็ดึงออกตัวเองก็โดนกดแทนขาหักแต่ไม่เป็นไรค่ะปลอดภัยดีค่ะอันนั้นคือฮีโร่
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับผมก็ปลอดภัยแล้วเนาะอ๋อ
ใช่ปลอดภัยค่ะปลอดภัย
ครับผมรู้สึกดีใจไหมครับผม
โอ้โหเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะคะของโลกเลยเพราะของโลกเพราะอะไรเราเคยมีแฝดประเทศไทยเราสามแฝดแฝดที่หนึ่งสวนสัตว์เขาเขียวจุ๋มกระจิ๋มก็เสียชีวิตเป็นหนึ่ง
ของโลกเลย ครับ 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 ครับผม
แฝดที่สองอยู่ที่สุรินทร์เกิดเมื่อปี53เป็นตัวผู้ทั้งคู่
ครับ
ชื่อทองคำกับทองแท่ง
ครับ
นะคะปี53แล้วก็ ปัจจุบันนี้
ครับ
ซึ่งมีความแตกต่างคือได้ทั้งผู้และก็เมีย
ครับ
ซึ่งเดียวหนึ่งเดียวในโลกเลยค่ะที่ได้เพศแตกต่างนะคะ
โอ้ ครับผม
และลักษณะ สีผิวเขาก็ออกจะชมพูชมพูนะคะ
ครับอ๋อใช่
ที่มีความแตกต่างนะคะ
ตัวที่ใหญ่เรียกว่าเชือกหรือตัว
ช้างบ้านเรียกว่าเชือก
เชือกเนาะ
ค่ะ
ครับ เชือกที่โตกว่าเนี่ยครับเป็นผู้พี่หรือว่า
เป็นพี่ชายค่ะ
เป็นพี่ชาย
ค่ะ
อันนั้นเป็นน้องสาว
เป็นน้องสาวค่ะ
โอ้ครับผม
ค่ะ
โอ้สุดยอดนะ
ใช่ค่ะ
ครับ เพราะว่าตามที่ติดตามข้อมูลข่าวสารจากหน้าหนังสือพิมพ์จาก YouTube จากโทรทัศน์ช่องต่างๆเนาะช่อง 3ช่อง5ช่อง7ช่อง9พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเขาก็เฮกัน
ค่ะ เขาปลื้มใจค่ะใช่โห
ทั่วทั้งประเทศนะ ทั้งโลกก็ว่าได้ครับผม
เมื่อเสาร์อาทิตย์นี่แน่นเลยค่ะ
ครับ
แน่นเลยค่ะอยากมาชื่นชม
ครับ ใช่ใช่
เพราะเป็นสิ่งอะไรที่เกิดในประเทศของเราและเป็นปีมหามงคล
ครับ
ของในหลวงของเราครบ72ปีด้วยค่ะถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์
ครับ โอ้น้องเขาตัวสีชมพูน่ารักเป็นช้างเผือกหรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ย <laughs> ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่แน่ใจอันนี้ต้องรอการถอดสีของเขาแต่เขา เราคลอดมาแล้วทั้งหมดเนี่ย95เชือก
ครับ ครับ
เรารู้สึกว่าเขาจะแตกต่างหน่อยเชือกนี้ค่ะ
ครับ โอ้สุดยอด โอ้ ครับก็ขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับขอ
ค่ะค่ะยินดีค่ะ เชิญชวนนะคะให้มาเที่ยวได้นะคะมาเที่ยวได้
ครับ ครับ ฝากขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับผม
ค่ะมาเที่ยวที่พะเนียดหลวงนะคะพะเนียดของช้างได้หมู่บ้านช้างพะเนียดหลวงได้นะคะเราให้เข้ามานะคะแต่เพียงว่าการสัมผัสเนี่ยเรายังไม่ให้สัมผัสนะคะเพราะว่า
เชิญเลยครับ ครับ ครับ
เชื้อโรคจาก
ครับครับ
มนุษย์เนี่ยจะเยอะนะคะแต่มาเยี่ยมได้มาผูกขวัญมาทำขวัญ
ครับ อ๋อ ครับ
มาให้พรได้ค่ะยินดี้ค่ะ
โอ ครับผมครับก็ขอเชิญพี่น้องประชาชนคนไทยที่มีความรักความผูกพันกับช้างเนาะ
นะคะ ใช่ค่ะใช่
ก็ขอเชิญชวนให้มาเที่ยวนะครับการปักหมุดให้ปักหมุด
พะเนียดคลองช้างจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เขียนอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ่าฮะ
ได้
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมขอบคุณครับ
เอานะพออยู่นี่ลูก
ครับ ครับก็ในวันนี้นะครับก็มีพี่น้อง คนรักช้างนะครับพี่น้องประชาชนคนที่รักช้างก็เดินทางเข้ามาในพื้นที่ค่อนข้างเยอะ นะครับ ได้พูดคุยนะครับ จากผู้ที่ดูแลช้างนะครับเมื่อสักครู่นะครับก็ได้สัมภาษณ์ ครับท่านก็บอกว่าสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ นะครับแต่ว่าก็ งดสัมผัสนะครับเพราะว่ากลัวน้องเขาจะติดเชื้อนะครับ ส่วนคุณแม่ก็คือพังจามจุรี นะครับก็เป็นช้างที่น่ารักนะครับก็เป็นช้างที่น่ารักนะครับ ครับช้างแฝดคู่นี้นะครับ เชือกแรกนี่เป็นเพศชาย นะครับรูปร่างก็ค่อนข้างที่จะ โตพอสมควรนะครับ ส่วน เชือกที่สองนะครับก็เป็นเพศเมียนะครับก็มี สีชมพูเรื่อๆนะครับ เนี่ยตามภาพที่พี่น้องได้เห็นนะครับ ครับที่นี่ก็จะมีช้างนะครับค่อนข้างหลายเชือกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็จะพยายามถ่ายทำให้พี่น้องได้เห็นนะครับ ครับ ซ้ายมือนะครับที่พี่น้องได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือ ช้างเพศเมียนะครับผู้เป็นน้องนะครับเป็นน้องสาวนะครับ ก็ทำอะไรอยู่เอ่ย ครับดูพี่กับน้องนะครับน่ารักมากนะครับน่ารักมาก สงสัยจะง่วงนะครับ <laughs> ยืนนิ่งเลยพี่น้อง นะครับยืนนิ่งเลยดู ผู้น้องนี่ยืนนิ่งเลย นะครับ น่ารักมากนะครับ ทำอะไรจะกินนมอ๋อ เขากินนมพี่น้อง นะครับภาพที่พี่น้อง FC ได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็นภาพของน้องเมื่อสักครู่ นะครับผมก็ไม่เคยเห็นนมช้างนะครับตอนนี้รู้แล้วเขาอยู่ที่ขาคู่หน้า นะครับอ๋อนมช้างเขาอยู่ตรงนั้นนะครับ ครับตอนนี้ก็มี เจ้าหน้าที่ซึ่งดูแลอยู่ที่ศูนย์ช้างนะครับก็หลายคนเหมือนกัน น่ารักมากน่ารักมากนะครับ ครับเรา ก็มาดูกันนะครับว่าทาง เจ้าหน้าที่ของ ศูนย์ช้างนะครับเขากำลังทำอะไรเอ่ย นะครับเหมือนทำเป็นเก้าอี้แล้วอาจจะให้น้องนอนไหม
ให้ช้างดูดนม
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อครับผมต้องเอานอนข้างบน
เพิ่มความสูง
เลย
ช้างจะดูดนมไม่ถึงอะค่ะ
อ๋อ
กินนมแม่ไม่ถึง
อ๋อกินนมแม่ไม่ถึงอ๋อ ครับก็เป็นภาพที่หาชมได้ยากมากครับ โอ้ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้องนะครับขณะนี้นะครับเขาก็ กำลังเอา ช้างเพศเมียผู้น้อง นะครับให้ดื่มนมพี่น้องนะครับนี่คือวิธีการ ผมมั่นใจว่าพี่น้อง FC จำนวนมากเนี่ยยังไม่เคยเห็นว่าลูกช้างช้างขนาดเล็กเนี่ย เขาทำแบบไหนนะครับตอนนี้กำลังให้ดื่มนมนะครับ
มาหาวะ
โทษนะครับ
หยิบเงินน่าจะอยู่
ครับในขณะนี้ก็กำลัง ให้ ช้างเพศเมีย นะครับ ให้ดื่มนมนะครับต้องให้เจ้าหน้าที่6 คน 7 คนนะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพที่ค่อนข้างจะหาดูยากพอสมควรนะครับ
จับปลายจุกหน่อยเจจับปลายจุกเข้าปากเลย
กับน้องก็ร้องนะครับเพราะว่า ตัวเล็กจัดแล้วก็เข้าไม่ถึงนะครับเข้าไม่ถึงนะครับเข้าไม่ถึงนม นะครับ นี่คือขั้นตอนให้นมช้างนะครับ อันนี้ก็ เป็นปศุสัตว์ที่ทำคลอด น้องช้างนะครับที่ได้เห็นอยู่ทางด้านซ้ายมือ นะครับ นะครับคุณหมอเขาก็เก่งนะครับคุณหมอก็เก่ง โอ้สุดยอดสุดยอด <laughs> ตัวเล็กเนี่ยก็อันนี้เป็นช้างผู้พี่นะครับ ครับที่พี่น้องได้เห็นอยู่ซ้ายมืออันนี้คือช้างเพศผู้ตัวพี่ นะครับอันนี้เป็นผู้เป็นพี่ตัวก็ค่อนข้างโตน่ารักนะครับ ส่วนที่ทีมงานกำลังให้นมอยู่อันนั้นเป็น ช้างเพศเมียผู้น้องนะครับ
ดูคนนี้เขาต้องรับน้ำหนัก
<laughs>
กินก็ต้องกินนานนะมันนั่น ปากก็อยู่ข้างล่างไปเลยตัวนั้นไปแล้วนู่น ไปแล้วกินอ่ะ พี่ก็จะกินไม่รู้เรื่องนะเนี่ย
ไม่เคยเห็นนมช้าง เขาอยู่ตรงขาคู่หน้า
แล้วก็มีคู่เดียวเหรอคะก็มีนม
มันน่าจะมีเฉพาะตรงนั้นหรือเปล่าครับผม ใช่ไหม
แต่แค่สอง
เออ
ยังมีหลายคู่นะ
เออ
คู่เดียว
แล้วขาเขาบังอยู่ขาเขาบังอยู่ตลอด
จะกินยาก โอ้ย
นะครับอันนี้เป็นเพศเมีย
อ๋อ
ส่วนเจ้าตัวเล็ก
ค่ะ
อันนั้นเป็นเพศผู้เพศผู้เนี่ยเป็นพี่ชาย
อ๋อ
ส่วนตัวที่กำลังป้อนนมเนี่ยเป็นเพศเมียเป็นน้อง
มองอันนี้ก่อนอันนี้เราไม่เคยเห็น เขาเพิ่งคลอดเหรอคะ
เพิ่งคลอดได้3 วัน
โอ้
<laughs> ไม่ต้องอื่นก็
มันไม่รู้ไหนอ่ะ แม่ดูดิ แม่เขาบังอยู่ปากเขาอยู่ใต้ด้วยแม่ตัวเนี้ยแม่
เอาแล้วร้องแล้วงอแงแล้วงอแงแล้ว เอา
ไม่ได้ กินได้น้อย แม่ก็หงุดหงิดแล้ว
ครับ
ตัวเล็กอยาก
โอ
ตัวนี้ใหญ่ก้ว่าเนาะ
ตัวผู้พี่ใหญ่กว่า
พี่กับพี่
นะครับ
พี่เป็นพี่ชายเหรอ
ครับ
โอ้สวยจังเลย
เอาแล้ว เอาแล้ว อ๋อ
ใส่อะไรนะมีนม
เอาแล้ว ตัวน้อยโคตรน่ารักเลย เห็นไหมพี่น้องนะครับน้องเขาน่ารักมาก
มันไม่ค่อยมีใช่ไหมพี่ลูกแฝดเนี่ย ไม่ค่อยเจอ
อันนี้แฝดหญิงแฝดชาย
ไม่ค่อยเจอใช่ไหมแฝด
ตามข้อมูลเคยมีแต่ว่าเป็นแฝดหญิงทั้งคู่แฝดชายทั้งคู่แต่นี้คู่นี้นี่
แฝดหญิงชาย
คือ เป็นแฝดแบบ คือไม่เคยมีในโลก ครั้งแรกในโลกเลย ครับแล้ว
อยู่เมืองไทย
เพื่อเผยจะเป็นเผือกด้วยนะเนี่ยออกสีชมพูทั้งตัวเลย
จะเป็นช้างที่เป็นมงคลก็ได้
ครับ
กินนมแล้ว
อ้าวทำไม
ให้ถือกันถือกันลูกให้ตัวแม่ให้ตัวแม่แต่แม่กินได้ใช่ไหม แม่กินได้ใช่ไหม
กินได้ครับผมเขาก็ให้กันอยู่
น้องให้น้องเอาให้แม่มั่ง เอาส่งเลย
นะครับคือ อันนี้ก็คือแม่พังจามจุรีนะครับเป็น ช้างที่น่ารักนะครับเขาน่ารัก แน่มาแล้วพระเอกเนี่ย
เขาพยายามจะเก็บ เอาใหม่แล้ว
ครับก็มีพี่น้องเข้ามาชมค่อนข้างเยอะทีเดียว
กินไม่ถึง
อืม
จะกินอย่างเดียว